คลิปที่คนจะได้ดูตรงนี้คือ การโดนแกงของสาวน้อย
หนูปั่นรหัสก่อนแล้วกันว้ายแม่มาหนีก่อนละทีนี้เอาปังปังผลักไปไปเร็วนี่อาวุธลับของหนูก็คือ ใบพัดเบอร์โหนกถ้าฉันวางใบนี้แล้วก็มันจะ ระเบิดทันที เอ๊ะเสียเอ๊ะมันตามมาแล้วแม่อย่าทำหนูอย่าทำหนูหนูไม่ไหวแล้วเอาไปไหนเอามันเปิดกระจกมาแล้ว นี่แกคิดเหรอว่าแกจะฆ่าฉันได้อะว้ายตัวจริงมันมาแล้วไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวปลอมแล้วไปแล้วไปแล้วว้ายว้าย พัดไปโอ้ยว้าปัง ไม่โดนได้ไงนะเมื่อกี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนูไม่ไหวแล้วแม่หนูไม่ไหวแล้วไปโอ้ยอย่าตามมาว่าปัง ช่วยด้วยให้ก็ได้ช่วยทีเอาพี่คนนั้นเอาพี่คนนี้เอาไปทางไหนเอาไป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 แล้วไปไปแล้ว ล้มเลย ล้มแบบไม่ทันได้ตั้งตัวแม่อย่าทำเพื่อนหนูเอาไม่นะ พี่คนนั้นน่ะระวังด้วยล่ะ ระวังนะระวังตายระวังตายเลยล่ะอย่านะ โอ้ยหนูต้องฮิวตัวเองคือ แม่อย่าตามมาแม่อย่าหิ้วหนูเลยหนูผิดไปแล้ว แม่หิ้วหนูแล้ว แม่จะพาหนูไปนั่งไหนเนี่ย จะมีใครมาช่วยหนูไหมเนี่ย เฮ้ย เอ้ยจะมีใครมาช่วยไหมเนี่ยจะมีใครมาช่วยไหมจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วเนี่ย จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว โอ้พี่รับแรงมาช่วยเหรอเอ้า เดี๋ยวดูวาร์ปก่อนแล้วกันนะวาร์ปไปตรงไหนดีโอ้พี่เขาเปิดประตูด้วยแหละมาพี่ช่วยฮิวให้หนูหน่อยสิหนูบาดเจ็บมากเลยนะ พี่มาฮิวนะเฮ้ยแม่มาแล้วแม่มาอีกแล้ว ออกก่อนพี่ออกก่อน สิงเซออยู่สู่ล่าง นี่ อ๋อนี่เดี๋ยวหนูช่วยผลักผีให้นั้นหนูเอ้ยโอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไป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 แล้วไปแล้ว โอ้ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยใครล้มอ่ะใครล้มอ่ะเอ้า ตกลงมาตกหน้าต่างตาย โอ้ นี่ผลักมันออกไปอย่ามาแผ่วพานพี่ของหนูนะนี่เปิดประตูวาร์ปเลยพี่หนีผีนะ ตอนนี้หนูเหลือใบไม่เพียงพอแล้วใบหนูไม่เพียงพอใบหนูไม่เพียงพอโอ้เปิดกระจกปรับลมหนาวเลยโอ้ยเจ็บไปแล้ว ไปแล้วมันมาแล้วใบหนูไม่เพียงพอ แม่อย่าพึ่งสิอย่าหนูไม่ไหวแล้วนี่วางใบนี่พัดเลยเอาเสียฟรีโอ้นี่มันน้ำผึ้งนี่นาเดี๋ยวหนูชอบชิมน้ำผึ้งว้าวปัง โอ้พี่โดนตี โอ้รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว แม่อย่าทำหนูเลย
นี่จะไม่ให้ทำได้ยังไงล่ะมันวิ่งตัดหน้าแม่อย่างเงี้ย
แม่อย่าทำหนูเลยนะหนูว่าไปแล้วไปเลยโอ้มันเปิดประตูกระจกพิศวงกระจักกระ โอ้
แม่ ปล่อยหนูไปเถอะนะ
หนูแค่มาเที่ยวเล่นตอนกลางคืนตอนกลางดึกที่นี่เองนะ ไม่นะ
ไปแล้ว
โอ้ที่นี่เหมือนจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะเนี่ยหนูมาเที่ยวที่นี่ยังไงอ้าวพี่โมแป้งอ้าว เหมือนว่าจะเป็นกาลาเทียอีกแล้วโอ้โหไอ้นี่อีกแล้วเหรอรอบที่แล้วก็เจอว้าวมันมาแล้วอ้า บอกเลยว่าเจอไอ้ตัวนี้บ่อยมากอะ โอ้ยแม่อย่าทำหนูแม่
นี่เดี๋ยวหนูขอสิงร่างก่อนนะ
สิงร่างสยองนี่สิงร่างหนูเลยเดี๋ยวหนูสิงร่างพี่นะแล้วพี่ก็ต้องพาหนูไปในทางที่มันดีๆ ใช่แล้วแหละ ไม่นะไม่เพื่อนเราบินมาแล้ว1คนละแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเพราะว่าเราเพิ่งปั่นเสร็จไปแล้ว2เครื่องเอง แต่ก็เหลืออีกแค่5เครื่องเองนะโอกาสชนะของพวกเราก็ยังจะมีอยู่นะ ไปกันเถอะค่ะไปไอ้นี่ก่อนไปปั่นไฟกันก่อนนะก่อนที่จะไม่ได้ออกกันอ้าวพี่คนนี้นี่กูกำลังปั่นไฟกันสดๆเลยนะนี่มาเดี๋ยวปั่นไฟแล้วกันนะหิวให้หนูก่อนแล้วก็ ปั่นไฟโอ้ว้าว ตัวมันมาไม่นะ ใครมันเรียกมันมาน่ะ โอ๊ยนั่นมันเกตนี่นะเกตนี่นะฉันเกลียดตัวนี้ฉันเกลียดเกตโอ้พัดไปเลยพัดไปเลยพัดไปเลยนี่แหละปังไม่นะช่วยด้วยช่วยด้วยพี่หนูไปก่อนเอาว่าตายแล้วตายบอกว่าตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเอาพัดไปพัดไปพัดไปเลยว้าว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 เดี๋ยว ขอสิงร่างพี่ก่อนนะ สิงร่างสยองอะ ว้าว จะได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ นี่สิงร่างให้มัน safe ๆไปก่อนละกันนะเผื่อว่าเราจะได้พบเจอกันในสักวันหนึ่งอันแสนไกลและก็ยาวนาน โอ๊ยไม่นะ ฉันคิดว่าฉันปั่นตรงนี้ไปฉันต้องตายแน่เลยโอ๊ยน้ำมันขึ้นมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวหนีก่อนปังอ้า ไม่นะ น้ำมันทำให้หนูสำลักน้ำหนูว้าไปหาคนที่มันดีๆหน่อยแล้วกันนะแถวนี้หนูมันจะไม่ค่อย safe เท่าไหร่นะอ้าวพี่ลูก้านี่นะ มาเดี๋ยวหนูช่วยปั่นให้นะช่วยปั่นเป็นเพื่อนไงจะได้ว้ามันมาแล้วมันมาอีกแล้วไอ้กาลาเทียไอ้กาลาเทียปั้งพัดปิวไปเลยล่ะทีนี้ไปแล้วล่ะไปเลยไปเลยหนีก่อนละไปแล้ว ก่อนที่จะไม่หนีอีกรอบหนึ่งไปแล้วไปแล้วโอ้โหตรงนั้นเหมือนจะมีคนอยู่นะที่ ดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมีคนขอความช่วยเหลือมาเดี๋ยวหนูช่วยให้อะฮิวให้หนูด้วยแล้วหนูจะฮิวให้พี่ มาเดี๋ยวหนูขอสิงร่างพี่ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเกตมาแล้วช่วยด้วยโอ้โหอ๋ออ๋ออ๋อปังโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ช่วยโอ้ยผลักหนูทำไมโอ้ช็อกสุดขีดเลยทีนี้ มันช็อกสุดขีดเลยไม่นะช็อกมันช็อกสุดขีดเลยช่วยด้วยแล้ว มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว แม่อย่าทำหนูเลยนะหนูแค่ออกมาเที่ยวเตะในหมู่บ้านชาวประมงอันสุดลึกล้ำและลำเค็ญลำแสนลำหองลำหอง <laughs> มาข้ามหน้าต่างแบบ slow motion เพราะว่าหนูเป็นเด็กที่มัน ตัวเล็ก ไม่ก็เลย slow motion โอ้ตรงนี้มีซากศพใครสักคนหนึ่ง มันเป็นรอยดำเลยนะเนี่ย โอ้ตรงนี้มันเหมือนจะเป็นที่รวมของสติกเกอร์นะเนี่ย หนีแล้วโอ้ยแกมันตามมาปัง ช่วยด้วย มันหิ้วฉันไปแล้วมันหิ้วหนูไปแล้วมันจะเอาไปนั่งเก้าอี้ดูดวิญญาณแล้ว ใครก็ได้มาช่วยหนูทีโปรดวอนผู้ใจบุญ โดนนั่งแล้ว มีกงกรรมมาคอยรองรับ จะมีใครมาช่วยหนูไหม ถ้าไม่มีแล้วก็หนูคงจะต้องได้ไปสู่สุคติอย่างแน่นอน จะมีใครมาช่วยไหมจะมีไหมใครสักคนที่จะมาคอยช่วยฉันโอ้พี่ลูก้านี่นะไปแล้ว เดี๋ยวขอ warp ไปตรงนั้นก่อนนะ warp ตรงไหนดี warp ไปตรงไหนก็ช่างมัน warp ตรงนี้แล้วกันนะ warp ไปเลย ตรงนั้นน่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่คอยโอ้ warp มาตรงไหนที่มันมี hunter พอดีด้วยเอา คุณหมอ คุณหมอช่วยฮิวให้หนูหน่อยได้ไหมอะ มาเดี๋ยวหนูขอซื้อของให้มันแบบ แบบ safe หน่อยป้องกันเนื้อป้องกันตัวนี่น้ำยาวิ่งน้ำเขียวแฟนต้าและอะไรต่อดีอะไรดีนะ นี่ยานี่ด้วยแล้วก็ปืนเลยปืนหรืออันนี้ดีเอาปืนแล้วกัน มัน ใช้เป็นอย่างเดียวละปืน คุณหมอมาช่วยหิวให้หนูหน่อยสิหนูไม่สามารถซื้อเหล้ามากินได้เร็วเดี๋ยวเร็ว นั่นแหละช่วยรักษาหนูหน่อยหนูแบบบาดแผลก็จะเจ็บก็จะปวดแค่ตายแล้วโอ้ช่วยด้วย โอ้ยหวังว่ามันคงจะไม่มาเร็วๆนี้นะเนี่ย มันจะมากันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย เฮ้ยรักษาไปนะคุณหมอเอ้ย โอ้ โอ้มันมาแล้วช่วยใครมาใครมาใครมานี่สิงร่างคุณหมอก่อนสิงร่างคุณหมอก่อนอ้าวเหลือ2 คนแล้วเหรอ เหลือแค่ฉันกับคุณหมอตายแล้วโอ้มันพุ่งมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูพักไปบิวโบกไปแล้วกันนะนี่อย่าตามมาอย่าตีคุณหมออย่า อ๋อนี่เอาไปกินปืนสาบผีตาสยองโอ้ยอย่าตามมาอ๋อ มันเปิดเกาะโล่ทองมาแล้วมันไม่โดน damage อะไรทั้งสิ้นเพราะมันเปิดเกาะทองอะ มันเปิดเกาะทองแล้วมันไม่โดนไม่นี่ปัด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 ปล่อยถึง <laughs> ไปแล้วโอ้ยล้มแบบในที่สุด หนูก็ต้องยอมรับกรรมใช่ไหม ลาก่อนทุกๆคนอ้าวมันไม่ได้เอาฉันนั่งเหรอ ลาก่อนทุกคน ยอมแพ้เลย ยอมแพ้ ยอมแพ้แล้ว ฉันยอมแพ้ ฉันยอมแพ้แล้วช่วยด้วยนี่กดยอมแพ้เลย คุณหมอยอมแพ้สิ ยอมแพ้สำเร็จแล้ว โอ้